สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องเนมาค่ะ วันนี้เราจะมาปั้นหมีตัวนี้กันนะคะ หมีตัวนี้ชื่อบาวค่ะ นี่ค่ะ แต่เราจะปั้นเฉพาะหน้านะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลย วันนี้เป็นวันเกิดของเรา ต้อนรับวันเกิดเราแล้วก็เลยมาปั้นให้เพื่อนๆดู ไปพร้อมๆกันเลยนะ เริ่มจากก่อนอื่นอย่างแรกก็เตรียมสีน้ำตาลมาก่อนเลย นี่สีน้ำตาลที่เราเตรียมมา เพื่อนๆเห็นไหมในกล้องอะ สีน้ำตาลเตรียมมาใช่ไหมก็ ใส่สีดำลงไปเพิ่ม เท่านี้ แล้วเราก็ยืดยืด นี่นะ แล้วก็จะได้สีที่เราต้องการนะ จากนั้นนะแล้วก็มาปั้นเป็นวงกลมกันเถอะ นี่เราปั้นเป็นวงกลมเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ไปบี้กันนะ แล้วบี้เสร็จแล้วนะ ก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะ นี่หลังจากที่เราจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะมาติดหูกัน ทำเป็นวงกลม แล้วก็บี้นะ แล้วก็ติดสองข้าง เดี๋ยวติดให้ดูก่อนนะ นี่เราไปติดหูมาแล้วนี่นะ ต่อมาเราก็จะมาทำปากกัน นี่นะ เราก็เตรียมสีไว้แล้ว นี่ ตรงนี้ เรามาทำปากอย่างนี้ เราทำให้คล้ายๆตัวนี้นะ แล้วก็ปั้นวงกลม แล้วก็ทำเป็นรีรี แล้วก็ติดลงไปตรงนี้ นี่นะ แล้วก็ติดตากัน ปั้นเป็นกลมๆสองข้างนะ แล้วก็ติดลงไป อื่นขอจัดปากก่อนนะ ตานี่ก็ติดลงไปโดยการปั้นวงกลมแล้วก็ติดลงไป วงกลมแล้วก็ติดลงไป อย่างนี้นะ นี่ แล้วเราก็ทำจมูก จมูกปั้นเป็นวงกลมนะ ปั้นวงกลม ก็บี้ แล้วก็ทำสามเหลี่ยมอย่างนี้ ใช้มือปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แล้วเราก็ติดลงไป จากนั้นเราก็ทำจะงอยข้างล่างกัน เริ่มจากทำ ขีดลงมา ขีดลงมาอย่างนี้ แล้วก็ทำตรงนี้ ขอตัวทำจะงอยเงี้ยงก่อนนะ นี่เราก็ได้ออกมาแล้วหมีเบา สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูคลิปใหม่ของเราก่อน ใครก็กดไลค์และ Subscribe ตรงปุ่มข้างล่างนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดี และบ๊ายบาย